สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ พ่อๆ แม่ๆ ทุกๆ ท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้อยพังศรีนวลครับ สวัสดียามเช้านะครับผม เช้าที่สายหน่อย <laughs> ครับผม ตื่นเช้ามาก็ได้กินเลยนะ นี่นะครับผม ขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณหญ้าสวยๆ นะครับผม ผลไม้หวานๆ ของคุณแม่สุวรรณีนะครับ ที่เมตตานะครับศรีนวล เดี๋ยวเราจะป้อนให้ช่วงเช้า เมื่อคืนก็กินไปแล้วนะครับผม เป็นบางส่วนแล้ว ก็เลยมาทำคลิปให้อีกช่วงเช้านะครับผม กินหญ้า หญ้าช่วงนี้ก็หายากนะครับผม โอเค กล้วยเลยนะ กล้วยของคุณแม่สุวรรณีนี่สองถุงนะครับ ส่วนแตงครับ อีกสองถุงนี่ของใครเนาะ <laughs> เดี๋ยวจะลงเป็นหัวข้อก็แล้วกันนะครับ ผมจำชื่อไม่ได้ อ่ะ เทให้เลยนะฮะ ตื่นเช้าก็มาก็ได้กินเลยนะครับผม นี่ ขอบพระคุณมากๆ เลยนะครับ เป็นไง ตื่นเช้ามาก็หิวเลย <laughs> ยังไม่ได้อาบน้ำนะครับผม ก็นู่นนะครับ ช่วงประมาณ 4 โมงนะครับ ก็ครั้งเดียวอาบน้ำ ดื่มน้ำ อาบน้ำนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ถ้าเอาไปกินน้ำก็ยังไม่กินนะครับ อากาศยังเช้าอยู่นะครับผม เมื่อคืนก็ให้ไปชุดหนึ่งแล้วนะครับ ทั้งแตง ทั้งกล้วยนะครับ อ่ะพี่ มาคนเดียวนะครับผม <laughs> อ่ะ หญ้าสวยๆ นะครับผม พรุ่งนี้ก็จะเดินทางนะครับผม จะเดินทางไปแห่งานที่หนองบัวลำภูนะครับ จะได้ไปเจอเพื่อน เจ๊หมื่นนะครับ เพื่อนสาวเพื่อนเลิฟนะ พรุ่งนี้ก็จะเดินทาง เป็นไง อร่อยไหม โอ้ หญ้าสวยๆ เลยนะครับ เขียวๆ เลยนะครับ ช่วงค่ำก็เห็นควาญหลายบอกว่ามีสับปะรดนะครับ สับปะรดมาให้ ก็ขอขอบคุณนะครับแม่ๆ นะครับ ที่เมตตาศรีนวลนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับ ที่รักและก็เมตตานะครับ อ่ะ อันนี้อ่ะ ครับ คลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบพระคุณคุณแม่สุวรรณีมากๆ นะครับผม ขอให้เฮงๆ รวยๆ เด้อนะครับผม สวัสดีครับ แล้วก็เจอกันใหม่นะครับ ในคลิปต่อไป ไลฟ์ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ